สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาอ่านในหน้าที่ 120 ซึ่งจะอยู่ใน Unit 6 Free Time Number 1 Listen and say ฟังและพูด นักเรียนดูรูปภาพตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาอ่านบทสนทนา โอเค เริ่มเลยค่ะ บุคคลในภาพสองคนนี้ชื่อว่าอะไรกันบ้าง ชื่อแรกคือ May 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 คือชื่อผู้หญิงคนนี้นะคะ Mark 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 เป็นชื่อเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ May เขาบอกว่า Hello Mark, let's play badminton. Hello Mark, let's play badminton. Hello ก็คือสวัสดี Mark ก็คือเพื่อนของเขาคนนี้ใช่ไหมคะ สวัสดี Mark let's play badminton. Let's เป็นการเชิญชวนทำอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งคำที่ตามหลัง let's ต้องเป็นกริยาที่ไม่ผัน ตามด้วยกรรมก็คือแบดมินตันนั่นเอง Let's play badminton. เล่นแบดมินตันกันเถอะ Let's ใช้ในการเชิญชวนนะคะ Mark ก็เลยบอกว่า That's a good idea, but I don't have a badminton racket. Let's play table tennis. Do you have a bat? That's ก็คือ นั่นคือ a good idea. Good แปลว่าดี idea แปลว่าความคิด เพราะฉะนั้น a good idea ก็คือ ความคิดดี ความคิดดีกี่ความคิดเอ่ยหนึ่งความคิด ก็คือความคิดที่ชวนเพื่อนเล่นแบดมินตันนะคะ That's a good idea คือนั่นคือความคิดที่ดีเลย But but แปลว่าแต่ I don't have I แปลว่าฉัน don't แปลว่าไม่ have แปลว่ามี I don't have ฉันไม่มีไม่มีอะไรอะ
A badminton racket. Badminton racket.
ก็คือไม้แบดนะคะหนึ่งอันใช้ a นำหน้า เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่า แต่ฉันไม่มีไม้แบดเลย Let's play table tennis เราเจอ let's อีกแล้ว Let's เป็นการเชิญชวนทำอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ Play แปลว่าเล่น table tennis ก็คือกีฬาปิงปอง เพราะฉะนั้น let's play table tennis ก็คือ เล่นปิงปองกันเถอะ Do you have a bat? Do you have a bat? ตรงนี้เป็นประธานเราจะถามใครเราก็ต้องเติมชื่อคนนั้นแหละลงไป ซึ่งประธานนี้จะต้องเป็นพหูพจน์ Do you have a bat? Bat ก็คือไม้ตีปิงปอง Do you have a bat? แล้วเธอมีไม้ตีปิงปองไหม กี่ไม้เอ่ยหนึ่งไม้ ประโยคที่มาร์คพูดก็จะได้ว่าเฮ้ยเป็นความคิดที่ดีเลยนะ แต่ฉันไม่มีไม้แบตเลย เล่นปิงปองกันดีไหม เธอมีไม้ปิงปองหรือเปล่า ทีนี้เมย์ก็เลยตอบว่า No, sorry, I don't. No, sorry, I don't. No คือไม่ sorry คือขอโทษ I don't don't ตรงนี้แปลว่าไม่ แต่ไม่อะไรเอ่ย มันคือคำว่า I don't have นั่นเอง ซึ่งในภาษาอังกฤษถ้าเราเอ่ยถึงกริยาตัวไหนแล้วนะคะ หมายถึงคนพูดกับคนถามเขารู้แล้วว่าต้องหมายถึงตัวไหน เราไม่จำเป็นต้องเอ่ยขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น No, sorry, I don't have คือ ขอโทษด้วยฉันไม่มี มาร์กก็เลยพูดต่อว่า It doesn't matter. I have two bats. Come on, let's play. It doesn't matter คือไม่เป็นไรช่างมันเถอะ I have two bats.
ฉันมีไม้ปิงปองสองอัน
ถ้ามากกว่า 1 เติม s เห็นไหมคะ แต่ถ้าไม้แบตหนึ่งอันเติมอะไรเอ่ย เติม a bat สองอันคือ two bats. Come on คือมาสิ มาเร็ว Let's play. Let's play ก็คือไปเล่นกันเถอะ คราวนี้เรามาฝึกอ่านประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ May: Hello, Mark. Let's play badminton. Hello, Mark. Let's play badminton. Mark: That's a good idea, but I don't have a badminton racket. Let's play table tennis. Do you have a bat? Let's play table tennis. Do you have a bat? May: No, sorry, I don't. No, sorry, I don't. Mark: It doesn't matter. I have two bats. Come on, let's play. It doesn't matter. I have two bats. Come on, let's play. ในวิดีโอนี้นะคะ คุณครูฝนก็ได้พานักเรียน ฝึกอ่านฝึกแปลประโยคแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ เพื่อจะจำเนื้อหาแล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. บ๊ายบาย.